สวัสดีครับ เจมีไนน์
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันเอง
สวัสดีครับ
จริงเหรอเมื่อวานไม่เจอเนาะ
ไม่เจอไม่เจอค่ะ สกายเลยอ่ะ
ยังไงนะ อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ สับตั้งแต่เสียงใสจนเสียงแหบแล้วเนี่ย
เอาเลยสัมภาษณ์
ครับผม
36เรื่องอะเนาะ
สี่คนครับสี่คนครับมา
รู้ใจ
36เรื่องอะเนาะ
รู้ใจค่ะ
ครับนิ่งเหรอครับ
นิ่งมากไหม
สกาย
อ่ะเด็กๆค่ะพี่ขอ มาใครขอกันนะ อ่ะมากล้องพี่นิดนึงลูกพี่โฟร์ทครับ พี่โฟร์ทพี่เจมส์ครับพี่โฟร์ทพี่เจมส์
พี่เจมส์
โฟร์ทพี่เจมส์
อยู่นี่ไงโอ้โห
แล้วก็นี้นะคะสี่คนสี่คนก็มีนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ซ้ายมือครับ
เนโกะมาแล้ว
อ๋อให้น้องเข้าตรงกลาง
หนูแม่ให้
น้องพูดได้เหรอ
หนูจะลงไมค์พวกพี่ไม่ได้นะลูกโอเคเก่งมาก
โอเค
เก่งมากลูก
พูดว่าอะไร
ขยับเข้ามาอีกนิดนึงเลยเนโกะเข้ามาครับมา
ยืดอีกสิยืดยืด
ยืดยืดตัวหน่อย โอ้
เก่งมาก
อาจจะยืดได้แป๊บนึง
อ่ะพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับมาเลยครับ
อ่ะทั้งสี่หนุ่มค่ะพูดถึงแคมเปญวันนี้หน่อย
สวัสดีครับวันนี้เนโกะ
ครับผมก็แคมเปญวันนี้นะครับเปิดบ้านเนโกะเปิดแอป Oishi Club นะครับผมอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาโหลดแอป
ครับ
Oishi Club
ใช่ครับ
ในแอป Oishi Club เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมให้สะสม point ครับแล้วก็ point เนี่ยก็จะได้แลกรับรางวัลเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็น
แต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ คือการ
ได้ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นไปฮอกไกโดครับไปตั้งแคมป์กับพวกเรานะครับช่วงเดือนกรกฎาคมปีหน้า
ถูกต้อง ใช่ ใช่
หนึ่งฝาก็
ใช่
หนึ่งสิทธิ์หนึ่ง point
ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าก็จะมีรางวัลแบบปลีกย่อย
ใช่มีทอง มีนู่นนี่เยอะแยะมากมาย มี ที่เป็น limited ก็จะเป็น art toy ของเราสี่คน
ใช่ใช่ใช่
Oishi Limited Art Toy
ใช่
ครับ
เป็นรูปหน้าของพวกเราทั้งสี่คนเลย
จริงๆมีอะไรให้แลกเยอะเลย
เนโกะเนโกะ
เนโกะเนโกะพูดอะไรหน่อยสิ
เนโกะพูดสิ โอเค
อ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินได้ยินปะ
ได้ยินนะได้ยิน
ใช่ใช่
เมื่อกี้เนโกะพูดว่า
เขาพูดยาวจะฟังไหมครับประมาณชั่วโมงนึงยาวมาก
อันนี้เรา
เราแปล
โอ้ยเขาบอกว่าก็มีของให้มีของแจกกับแบบแน่น ๆ เลยครับ มีของใช่ไหมเนโกะมีของแจกแบบแน่น ๆ เลยแบบมีสิทธิอะไรต่างๆ ให้มาแลกกับกิจกรรมในโออิชิคลับเต็มเลย แล้วก็บอกว่าพวกเราทั้ง 4 คนนะครับ จะมี จะมีทัวร์ในประเทศไทยด้วย
นะ
ใช่ก็ซึ่งจะเริ่มจากสกายนานิไปที่ภาคเหนือแล้วเจมีไนน์โฟร์ทไป
อ๋อ โอเค
อ๋อ
ที่ภาคอีสาน
ตกใจหมด
เอาละ
จริงปะเนี่ยอันนี้จริงปะเนี่ย
อันนี้จริง
เรื่องจริงครับเรื่อง
อ๋อจริง
แต่เขาประกาศแล้วเหรอ
จริง เอาก็
ประกาศแล้วใช่ปะ
ใช่ครับเขาบอกให้ผมพูด
อ๋อโอเค
อ๋อโอเคโอเค
โอเคทุกคน
ไปต่อไปต่อไปต่อ
แต่สิ่งสำคัญ
โอเค
เพราะผมยังไม่รู้เลย
นอกจากเปิดตัวแอปแล้วก็คือเปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับก็พวกเรานะครับ กลับมาเจอกันนะครับสี่คนครับผม
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับผม I love you
รู้สึกยังไง รู้สึกไงบ้างวันนี้
I love you too.
ดีใจครับดีใจที่ได้ทำงานกับน้องๆครับผมเพราะว่า
ที่มา
น้องๆน่ารักทุกคนเลย
ใช่ครับพี่สกาย
เดี๋ยวให้ 20ครับ
ใช่ ใช่เดี๋ยวไปฮอกไกโดรับรองใครได้ไปกับพวกเราสี่คนนะสนุกมัน แสบซ่า
จริง
ใช่
ใช่
อ่ะแปลก็
เออน้อง
มีคนอยากแปลก็
น้องบอกว่าดีใจที่ได้เจอเนโกะครับน้องบอกว่าดีใจที่ได้เจอหนูได้ไหมเนโกะดีใจที่ได้เจอพี่ๆทั้งสี่ไหมครับ
อ่า นี่เก่งเนาะเก่งนะเก่ง
ดีใจ ดีใจ
มีคนแปลนะ
อันเนโกะ
อุ้ย
ให้ลง
ใครหล่อสุดครับพี่นานิอ้าว มันยากเลย
เฮ้ยแปลกๆแล้วอันนี้แปลกๆแล้ว
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้แปลกๆแล้ว
น้องบอกหล่อทั้งสี่เท่ากัน
อ่า
ดีมากเดี๋ยวให้หนู
เจมีไนน์ลองฟังเจมีไนน์ลองฟัง
ไหนไหนไหนพูดว่าอะไรนะ เนโกหล่อชุด
<laughs> เนโกะหล่อสุด
อะไรผมเป็นผู้ชายเหรอ
เนโกะ
เอาไม่ใช่เหรอ
เนโกะหล่อสุด
เออ
อ๋อได้ยินจริงๆด้วย
เนโกะหล่อสุด
พูดได้จริง
อ่ะอันนี้พูดถึงบรรยากาศการแข่งขันเกมหน่อยเมื่อกี้โอ้โหสนุกมากๆเลยเป็นไงบ้าง
ให้ทีมแพ้พูดก่อน
ใช่
อดีตแบบ
ชัยชนะที่ได้มา
เออ
มันไม่ใสสะอาด
เย้
เออ
มันไม่เลยนะ
ไม่ใส่ชา
ไม่ใช่
ใสสะอาดหรอก
มันไม่ใสสะอาดหรอก
เออ
ชัยชนะเปื้อนคราบ
ครับอะไร
ขี้โกง
ครับ
เฮ้ย
อันนี้โดนด่าเขาเลย
ครับ
อะไรนะโค้ช
ผมไม่ยอมรับหรอก
ใครโกงอยู่ลูก
ไม่ยอมให้โก
ใครโกงครับ
เขาเซตไปแล้ว
เอา
มีน้อยใจ
คุณรู้ได้ยังไงคุณรู้ได้ยังไง
เอา
ก็คุณไม่รู้เหรอ
อ่ะผม
เอาแต่มินิเกมคุณแพ้ผมจริงๆนะ
ไม่ผมชนะคุณ2 เกม
อ้าว
เอา
เอ้าทำไมอ่ะ
โอ้ย
ไม่เป็นไร
โอ้ได้เลย
แพ้จนดีพี่แพ้จนดีอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไปสามารถดูได้จากแฮชแท็กได้ว่าใครเป็น
โอ้ยจบ
อ่
ใคร
ได้สักขีพยานมากว่าพันชีวิตนะครับ
า
เอ
ตรงนี้
ออ่ะ
จริง
ฝั่งผู้ชนะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ครับก็บรรยากาศดีครับทุกคนให้ความร่วมมือที่ดีคือคืนครับกองเชียร์ทั้งสองฝั่งก็ถือว่าเชียร์ทั้งน้องเจมีไนน์น้องโฟร์ทแล้วก็พี่สกายพี่นานิ
นี่
ใช่
ครับพี่สกายพี่นัน
ครับ
แม่มากครับ
ก็ชนะอากาศเลยเย็นเลยนะไม่เห็นหรอ
เออแต่วันนี้อากาศดีเนาะ
เอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวโฟร์ทแข่งรอบหน้า
ไว้รอบหน้า
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปเจอกันตอนฟุตซอลสตาร์ลิมปิก
โอ้
เออคุณมันเปลี่ยนทีมไงคุณเปลี่ยนทีมไง
ผมสีดำมาตลอด
อ่ะเด็กๆก็
<laughs> หัวใจคุณอยู่สีดำตลอด
มาเข้างานต่อลูกอ่ะเล่าถึงบรรยากาศการถ่ายทำโฆษณาหน่อยเป็นยังไงบ้างเป็นแฟนอยากรู้ว่ามันสนุกแค่ไหนลูก
เข้างานต่อลูก
สนุกแค่ไหน
สนุกมากครับเราได้ไปอยู่ในเมืองจำลองของน้อง
โอ้โห น้องเนโกะ
น้องเนโกะครับก็จะเป็นแบบว่าบ้านแมวครับแล้วเราก็ได้คลานกันทั้งวันเลยครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
ได้รับรู้แล้วว่าเกิดเป็นแมวมันไม่ได้สบายขนาดนั้น
จริงครับจริงจริง
เราอาจจะเกิดที่ sizing ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่จริงๆวันนั้นผมที่ผมทำงานคือผมยกให้ทั้ง3คนเลยนะ เพราะว่า ให้ energy แบบเยอะสุดคือให้น้องโฟร์เลยแบบ คือน้องโฟร์ energy แบบเยอะแบบเยอะมากครับ เยอะแบบอยู่ไม่นิ่งเลยอะแบบว่า คือแบบไม่ใช่เราหมายถึงว่าขนาดเขา
เฮ้ยหลอกด่ามันเนี่ย
cut แล้วแต่น้องโฟร์ก็แบบคอยเล่นคอยแบบ boost energy ตลอด
ใช่
ซึ่งทำให้บรรยากาศกองมันแบบมัน boost boost ครับ
อ้าวเป็นตัวอย่างน้องโฟร์ทในวันนั้นหน่อย
โอ้โหนั่นไง นั่น
เต้น Side to Side
เต้นไม่เป็นอ่ะวันนั้นเราไม่สอนอ่ะ แล้วก็ลองมานี่ให้สกายกับเจมีไนน์ครับสุดยอดสุดยอดวันนั้นผมนั่งดูเหมือนแบบมีโชว์ให้ดูตลอดเลย
<laughs> มีโชว์ให้ดู
แปลกๆละเริ่มแปลกๆละ
ใช่ใช่
ครับผม
อ่ะฝากเชิญชวนร่วมกิจกรรมแคมเปญรู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอปโออิชิกันหน่อยครับ
ครับผม
ก็ฝากเชิญชวนนะครับผมทุกคนที่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะเพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันมีเยอะมากแบบ
ใช่ครับ
ให้ลุ้นเยอะมีเสื้อ Human Made มีเสื้ออะไรเต็มไปหมดเลยครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันแล้วก็ที่สำคัญคือกิจกรรมหลักๆคือจะไปญี่ปุ่นกับสกายนานิเจมีไนน์โฟร์ทนะครับผมก็
อืม
ครับ
เดี๋ยวจะไปเดินป่ากันเป็นทัวร์เลยก็
ไปแคมปิ้งนู่นนี่นั่น
ใช่หนึ่งฝานะครับสแกนเขาเรียกว่ามีQR code อยู่คุณก็สแกนเข้าไปกดแอปโออิชิแล้วก็สแกนไปแล้วก็ได้หนึ่งสิทธิ์เลย
ใช่ครับน้องโฟร์
ก็ไปสแกนกันเยอะๆใช่ครับ
น้องโฟร์ทพูดถูกครับผมฝากแคมเปญด้วยครับรู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอป Oishi Club นะครับก็ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดแม้แต่ point เดียวนะครับเพราะว่ามันแบบว่าสำคัญมากจริงๆนะครับหนึ่ง point ที่คุณพลาดไปอาจจะเป็นตั๋วเครื่องบินที่คุณหลงลืม
โห
เฮ้ยคอม
โคตรคม
ไม่น่าเชื่อ
หลงลืมยังไงหลงลืมไม่เห็นคมเลยหลงลืมยังไง
แพ้พี่แพ้อย่าพูดมาก
นี่
airtime หมดแค่นี้แหละ
นี่ไง ถ้าแพ้แล้วพลาดไปจะเป็นยังไง
เออ
เป็นยังไง
ทับถม
เจอผมเลยผมจะเตะบอลเลี้ยงหลบพี่อยู่ประตูโป้งเลย
เออ เออ เออ
เออ
เออ
เว้นพี่ไว้นะอย่าทำอะไรพี่เลย
ฝั่งนู้นอยากจะฝากบ้างไหมคะแคมเปญ
ครับผม
อยากจะฝากแคมเปญบ้างไหมคะ
อะไรครับ แคมเปญครับฝากไปแล้วไงเมื่อกี้
เอาแล้วเราไม่ฝากด้วย
อาจจะ
เราฝากด้วยสิฝั่งเราฝากด้วย
ฝากเลยก็ฝากไปแล้วไง
<laughs>
โอ้พี่ไม่ฟังก็ไม่กี้หลับวะ
เอ้ย
อะไร อ๋อพูดชื่อแคมเปญ
อ่า
อ๋อโออิชิไงรู้สึกดีที่ แอป ทุกที
รู้สึกดีทุกที
รู้สึกดีทุกที
ที่โออิชิ
ที่เข้า
ที่เปิด
แอปโออิชิคลับ
ที่เข้าแอปโออิชิคลับ
อ๋อโอเค
รู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอปโออิชิคลับ
ที่เข้าแอปโออิชิ
ครับ
ครับผม
เมื่อกี้แบบผมอธิบาย detail ไง
เออ ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อ่ะ
ก็ต้องยับ
อ่ะก็คืนกันไปเป็นมุกเป็นมุกโอเค เดี๋ยวให้น้องได้ก็
มาให้
bye
น้อง
น้องไนโก้
bye แฟนๆ
นิโกะบ๊ายบาย
ไปบายหน่อย
หน่อย
น้อง
บ๊ายบายนะ
ตัว
เฮ้ย
บายบาย
โอเค อุ้ยนี่หลอดดื่มหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่นะหนวด
โอเคอ่ะส่งน้องไปนอนก่อนดึกแล้วดึกแล้ว
น้องไนโก้ไปนอนแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายนิโกะไปนอนนะ
ครับเก่งมาก
บ๊ายบายนะ
ราตรีสวัสดิ์นะเจ้าแมวดื้อ
เฮ้อเจ้าลีเมอร์น้อยของฉัน
หนูไม่ดื้อ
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 โอเค
ใครดื้อ
โอเคไหมใครดื้อสุดครับ
ชี้ชี้แล้ว
ไม่ใช่
เก่งมาก
พี่อันนี้ดื้อสุด
เจอกันนะ
บ๊ายบาย
โอเค
โอเคครับ
ทั้งสี่คน
เหลือทั้งสี่คนแล้ว
เมื่อกี้เหมือน warm การแข่งขันเนาะเตรียมพร้อมยังไงบ้างเดี๋ยวจะใกล้ละเออ
ปีนี้คุณย้ายทีมไง
จริง
ไม่ได้ย้ายผมอยู่สีดำมาตลอด
หัวใจคุณน่ะอยู่สีดำมาตลอด
ผมชอบสีดำแฟนคลับรู้นักข่าวรู้
แต่ก็จริงว่าปีที่แล้วเหมือนเขาอยู่สีนั้นตลอดภาพไม่มีอยู่สีตัวเองเลย
เนาะ จริง
ก็เพื่อนน้อยอ่ะเป็นเด็กใหม่ก็อย่างนี้แหละ
อ่ะเตรียมพร้อมยังไงคะ
ไม่ดับ
เออไปทำมาอ่ะเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
เตรียมพร้อมไงครับ
ครับผมคือไม่ต้องเตรียมอะไรเดี๋ยวเตรียมเยอะไปเดี๋ยวเก่งเกินครับ
แต่เราแพ้ทุกปีนะ
ก็คือปีนี้ใช่ไหมก็คือปีที่แล้วพี่นนท์เห็นผมยิงประตูเยอะเกินพี่นนท์ก็เลยไม่เล่นแล้วฟุตบอลพี่นนท์เปลี่ยนเป็นเล่นกีฬาอื่นไปแล้วเขาบอกว่าปีนี้เอ้ยกูไม่ลงบอลแล้วนะอะไรเงี้ยมึงแบบมึงเฉิดฉายเลยอะไรเงี้ยใช่คนกลัวไปคนนึงแล้วออกไปแล้วคนนึง
กลัวเป็นคนหนึ่ง
อีกสองคนเนี่ยไม่รู้จะกลัวหรือเปล่านะ
ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะไปถ่าย Scarlet ให้จบก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ก็จริง
อันนั้นก็จริงอันนั้นก็จริงอันนี้พร้อมไหมคะ
ครับ พร้อมอยู่แล้วครับวันนี้พร้อม
ยังจะกลัวเจ็บอีกไหมคะเพราะว่า
อะไรนะครับ
คราวนี้คู่ต่อสู้เราจะไม่ได้อ่อนข้อเหมือนตอนที่เป็นคุณสกายแล้ว
เอ้า
อ๋อผมก็เดี๋ยวไปบอกน้องๆทุกคนครับ ใช่อย่าเล่นแรงครับผม
หันไปบอกดูหันไปบอก
ดูถ่ายบอก
ไม่มีทาง
เออไม่มีทาง
ระวังโดนพี่เลี้ยงหลบแล้วมาออนพี่นะมาตกใจนะมาแบบเฮ้ยพี่นานี้ทำไมเก่งจังอะไรมาพูดทีหลังไม่ได้นะ
โอ้ยเขาของจริงนี่
bad bad นักบอลสุด bad
ก็คือเล่นบอลเป็นฟุตบอลกันทุกคนใช่ไหมสิ
เอาจริงๆผมว่าถ้าให้พูดตรงๆ น่าจะเจมีไนน์โฟร์ทมีทรงสุดแล้วครับตอนนี้ ผมไม่ค่อยเก่งหรอก ผมก็พูดไปงั้นแหละใช่
หมายถึงการแข่งขันไงวันนี้เราเตะบอลกันทุกคนใช่ไหม
ออเตะกับทุกคนครับ
กี่ลูกดีอ่ะพี่โฟร์ทกี่ลูกดี
เมื่อปีที่แล้วพี่เฟิร์สไปกี่สี่ลูกปะ
เฮ้ย3-4ลูกเองจะ
<laughs> นี่ ปีนี้อยากโดนน้องเฟสเอ้ยน้องเฟส ขอโทษครับน้องโฟร์
น้องเฟส
น้องโฟร์ทเตะผ่านหน้าจังเลย
โอ้ย
เออ
มันปีนี้จะเอาสักกี่ลูกคะ
อะไรครับเฮ้ยผมที่จริงเล่นตามแบบว่าน้ำใจนักกีฬา
โอ้โห
แต่คุณวิ่งไม่อยู่เลยนะคุณจริงจังมากนะ
ไม่จริงจังปีนี้ไม่จริงจัง
เอาปีนี้ไม่จริงจัง
ถ้าโฟร์ทอยู่ตรงไหนผมจะวิ่งหนีตรงนั้นแล้วผมไม่อยู่ จำได้รอบแล้วโฟร์ทเตะปึ้งผมโหไม่อยู่ดีกว่า
ใช่สนุกสนุกที่จริงสนุกสนุกใช่
แต่พี่เจมส์อะครับ
ครับ
ลูกดีครับ
อ๋อผมเน้นเป็นกองเชียร์ดีกว่าครับผม
เออเจมีไนน์ไม่ลงเหรอ
เอ้ยแต่ปีเรายิงได้นี่ปีเรายิงได้จำได้
ยิง
พี่แล้วยิงเหรอไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า
ใช่ปะ
assist assist
assist assist เหรอ
assist
เออใช่
แต่เมื่อปีที่แล้วเขาส่งรูปให้กัน
assist ก่อนเจ็บปะตอน
เออแต่ว่า
อ๋อเป็นสิ่งสำคัญเลย
เน้นเน้นเน้นเชียร์มากกว่าเข้าไปแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็ออกเข้าเป็นพิธี
อ่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกลัวเจ็บ
แล้วเราอยู่ด้วยกัน
<laughs> เออกลัวเจ็บ
ครับ
งั้นไปอยู่กับพี่ดานี้ประกบ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ด้วยกันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ดานี้อยากไหมคะสักประตูไหมคะพี่
อะไรครับจริงๆปีนี้ผมคาดว่าอยากจะลองสักหนึ่งประตูใช่ให้รู้ว่าเรามีชื่อลงในสนามอยู่ในนั้น
สักประตู
ใช่ครับเดี๋ยวก็จะพยายามแล้วกันครับจะพยายาม
เออ หรือว่าเราลองแบบสลับให้ทุกคนยิงไหม
ครับผม
เออเนาะ
แบบเออมันจะได้แบบทุกคนจะได้มีชื่อ
เอาจริงๆนะเอาจริงๆคือถ้าผมอ่ะผมเคยนะผมเคยไปลองเตะฟุตบอลนะครับ
อ่ะ
แล้วก็มีแค่ประตูโล่งๆอ่ะโล่งๆเลยนะแล้วผมก็ มาลองซ้อมยิง
โอ้โหเข้าเต็มประตูเลย
เตะออกพี่ผมแบบ คือไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ก็จะเต็มที่ครับ
ลอง
ผมโพสตลกเลยครับ
เป้า
โอเคครับ ไม่ได้มุกด้วยนะนี่พี่พูดเรื่องจริง
โอ้โกโล่งๆเลยยิงไม่เข้าโอ้โหโกใหญ่ๆ
ใช่ พี่ก็ลองอยากลองเตะเต็มแรงไง
ได้
ลูกบอล
เตะคน
ใช่ใช่ใช่ จะโยนให้ได้เลย
เป็นโปรเลยคนนึง
อ่ะคุณสกายนะคะปีนี้คุณไม่ต้องไปคอยแบบดูแลใครแล้ว
ครับ ก็ไม่คาดหวังอะไรมากปีนี้ก็ ขอแค่ ลงไปสักวินาทีหนึ่งก็จะได้มีชื่อเป็นตัวจริงเผื่อได้เหรียญก็จะได้รับด้วยแค่นั้น
เออ
ใช่
ปีที่แล้วคุณไม่ได้เหรียญนี่ใช่ไหมเพราะปี
ปีที่แล้ว
ได้ได้
ที่แล้ว
ได้ครับได้
คือ ได้แต่ได้เหรียญอะไรนะเหรียญเงิน
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่ปะ
ใช่
ก็มัน
ก็
ไม่
มีอยู่แค่สองสี
สีขาวแพ้ทุกปีอ่ะ
พี่ชนะ
จริงสีขาวแพ้ทุก
อ๋อ
ใช่
ปีเลย
อ๋อพี่อยู่ทีมเดียวกันผมนี่
อยู่ทีมนั้นอ่ะ
เอาโอโฟร์
หว่าปีที่แล้ว อ๋อลืม
ก็แพ้แล้ว
พี่ส่งให้น้องอยู่ไงตอนนั้นอ่ะ
ลืม
นี่ไงผมเลยต้องย้ายไปสีดำเห็นไหม
เออ
สีขาวอย่างเงี้ย
เออ
ลืม
อ่ะ เขาจำไม่ได้แล้วว่าเราเคยส่งให้เขา
ไม่
ไม่ใส่ไม่ใส่ครับ
อ๋อ
ทำนักกีฬา
กีฬาปรองดองครับมิตรภาพฉันมิตรภาพครับ
ว่า
โอ้ย
ใช่ก่อสร้างมิตรภาพในบริษัทครับเป็นแบบว่าองค์กร
เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูเลย
นอกจากนี้ก็มีโชว์ด้วยใช่ไหมคะ spoil หน่อยได้ไหมมีโชว์อะไรไปฝากแฟนๆบ้าง
โชว์เป็นจะโชว์เป็นซิกแพค
อุ้ย
เราเล่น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 
ไม่แต่ภาพเมื่อวานยังติดตาอยู่นะ
ภาพอะไรครับ
ภาพที่Scarlet Heart อ่ะ
โอ้ยสู้พี่วิน
อ๋อ เฮ้ย
ไม่สู้พี่วินไม่ได้หรอกพี่โอ้โหพี่วินขนาดนั้นเลย
เออ แต่พี่วินเมื่อวานพี่วินก็พูดนะว่าแบบพอเป็นพี่วินก็จะเป็นฟอร์สแล้วก็เป็นโฟร์เลยนะ
โอ้ยไม่หรอก
เราก็ไม่แพ้ใครนะ
ไม่สู้หรอกไม่สู้หรอก
เออ
ถ่อมตัวถ่อมตัว
ไม่สู้ไม่สู้
นี่ถ่อมตัวเมื่อกี้โอ้โหเล่นแพ้ไม่เห็นถ่อมตัวเลย
ทำร้ายจังเลย
เออ
แต่ว่าอยากที่จริง
หุ่นเรายังไงคะ
teaser มันแค่น้ำจิ้มนะอยากให้รอติดตามแบบซีรีส์เรื่องจริงๆมากกว่า เพราะว่าผมคืออยากให้ดูจริงๆ
ครับ
ว่ามันเป็นยังไง
อืม
teaser มันแค่แบบ
สวยสวย
นิดเดียวเองอ่ะเอออยากให้แฟนๆไปโฟกัสที่แบบว่ารอดูจริงๆใช่อยาก
ใส่เสร็จยังครับ
อะไรนะครับ
ใส่เสร็จยังครับ
ถ่ายยังไม่เสร็จถ่ายยังไม่เสร็จแต่ว่าปีหน้าได้ดูแน่นอนไม่เกิน
ตอนนี้คือเหลือใน part ของโค้ชคนเดียวเหรอครับหรือว่ายัง
อะไรนะครับ
ไม่ใช่เหลือคนอื่นด้วย
เหลือใน part ของโค้ชหรือว่าเหลือของพี่ๆคนอื่น
ไม่ที่เหลือเยอะมากครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความสัมพันธ์ แบบเชื่อมโยงกันนะไม่ใช่คนคนนี้เป็น part นี้คือความสัมพันธ์มันเชื่อมโยงกันก็ไปลุ้นดีกว่าว่าไม่อยาก spoil เยอะว่าใครจะมีความสัมพันธ์กับใครจะมีการแช่งแย่งชิง อำนาจ
ใช่
แช่ง
แช่งยิง
แย่งชิงอำนาจแย่งชิงแบบผู้หญิงหรือว่าอะไรก็ตามก็ไป
ครับ
รอติดตามกัน
แต่เขาก็เฉลยแล้วไงว่าคุณเป็นตัวละครไหน
ไม่รู้เหมือนกันนะสิ
เฉลยแล้ว
เขาเฉลยแล้ว
เฮ้ยเขาอาจจะไม่เหมือน original ก็ได้
ใช่ชื่อ ใช่ใช่ใช่ ที่จริงก็จะมีเสน่ห์ของไทยอยู่อะไรเงี้ยก็ชื่อว่าจอมหาญเพื่อฝากติดตาม
จอมเลยนะครับ
จอมหาญ
จอมหาน
ใช่
ห้าวหาญใช่ไหม
จอมหาญห้าวหาญใช่ครับ
เวลากินอะไรก็ไปหาเนี่ย
บวกลบคูณหารเหรอ
อย่างนี้พี่เจมส์คุณโต้งก็ต้องรอคุณมิวนานหน่อยนะคะเพราะการสกาเลตยังไม่มา
ไม่เป็นไรที
เออไม่ได้เกี่ยวสกาเลตครับผมเพราะอันนี้ต้องซ้อมแยกอยู่แล้ว
แล้ว Ticket to Heaven นะครับ
Ticket to Heaven ก็
ยังไง
จองตั๋วยังจองตั๋วยัง Ticket
เดี๋ยวจองตั๋วไปไหนดิ
มีแต่คนบอกให้ทายดิ Scarlet
เขาจะได้ไปเปิดสักที
จะได้ไปเปิดสักทีใช่ใช่เออ แต่ยังก่อนไม่ตา เอ้ยไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เกี่ยวนะตรงนี้
เออเพราะยังอยู่เลย
พี่ฝนค่ะพี่ฝนฝน
ไม่ spoil แล้วพอแล้วเออใช่แต่ว่าได้แต่ว่า Ticket Heaven ได้ดูแน่นอน ปีหน้า
ใช่ใช่ใช่
ยังไงก็ได้ดูแน่นอน
เดี๋ยวมันต้องได้ดูแล้วแหละ ถ้าไม่ได้ดูเขาไม่รอกันแล้วมั้ง
ได้ดูได้ดูเพราะว่าอยากเล่นมากเรื่องนี้
เออนะนะ
ใช่ก็รอเล่นเรื่องนี้มากมาก
ค่ะก็รอเดี๋ยวปีหน้าจะได้เห็นผลงาน
ใช่ครับ
สี่คนต่อเนื่อง
ใช่ครับ
โอเคค่ะโอเคนะคะ โอเคขอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เสียงแบบ
เย็นนะ
อากาศมันเย็นเกิน
พี่คนร้อนนะ
เออแต่ดีดีกว่า
แต่ดีดีดีชอบ
มันร้อนเมื่อกี้
เอ้า ฟองนวล
ฟองนวล
ชื่ออะไรนะชื่อฟองนวลเหรอ ฟองนวล
ฟองนวลสวยมากอะไรนะ ก็มันเฉลยไปแล้วนี่ไง
ฟองนวล
ฟองนวล
ฟอง
ถ้าแมว
คุณจอยถ่ายเผื่อด้วย
เอาเปลี่ยนท่าจะได้ไม่ซ้ำกัน
เออจะได้ไม่ซ้ำจะได้ไม่ซ้ำคุณจอยเออคุณจอยเก่งมาก
ติดโบติดโบ
เอาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนด้วย
ติดโบติดโบนี่เขาทำเป็น
อ๋อติดโบ
เออเนี่ยให้คนเท่อย่างนั้นนี่ติดโบดูเออ
เท่มาก
เอา
ว่าเราติดหัว
โอ้โห อ่ะโอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันเสาร์วะ
ดูกล้องนี้เลยค่ะพี่ พี่ยกมือ
โอ้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่สาวพี่ชายทั้งหลาย
เดี๋ยว